วันนี้แก้วจะมาสอนปล้นบ้านห้าฐานที่ใช้แก้วใช้เป็นธนูห้าตัว ยักษ์สิบสี่ตัว ระเบิดสี่ตัว และพ่อมดสิบสามตัว น้ำยาที่ใช้แก้วใช้เป็นสายฟ้าสองขวดฐานแคนจะไม่ใช้เลย แต่ถ้าผู้ชมจะใช้นะครับ แก้วแนะนำให้ขอเป็นยักษ์สามตัวดีเยี่ยมเลย โอเค เมื่อพร้อมแล้วก็ ไปลุยกันเลย เจอบ้านนี้แล้วนะครับ บ้านที่แก้วจะตีชมกันครับ ก็ถือว่าเป็นบ้านที่โหดใช้ได้เลยนะครับ โดยอาวุธหลักที่เราจะโจมตีนะครับ มีด้วยกันสองอย่างครับ ก็คือป้อมพ่อมดและป้อมมอต้าครับ ถ้าเป็นแบบนี้เราจะเข้านะครับ แก้วมองว่าเราเข้าที่ป้อมพ่อมดก่อนน่าจะดีกว่านะครับ เพราะว่าเท่าที่ป้อมมอต้านะครับ กว่าจะไปถึงยักษ์อ่ากว่าจะไปถึงป้อมพ่อมดเนี่ย เราต้องใช้เวลานะครับ แล้วก็พ่อมดสามารถที่จะโจมตีได้เลย ฉะนั้นครับให้ผู้ชมปล่อยธนูลงไปด้านล่างครับ เพื่อที่จะเช็คฐานแคนก่อนครับ ว่าบ้านหลังนี้มีฐานเฝ้าแคนหรือไม่ ถ้ามีก็ลากมาด้านริม แล้วก็จัดการเลย จากนั้นเราจะเข้าที่ป้อมพ่อมดกันครับ โดย เราจะปล่อยยักษ์ครับลงไปฝั่งละสองตัวนะครับ แล้วก็ปล่อยพ่อมดลงไปครับประมาณนี้เลย เพื่อที่จะให้ยักษ์ครับเป็นตัวแท้งก่อนเลย แล้วก็จะให้ระเบิดเนี่ยเปิดกำแพงครับ แต่เราต้องรอให้ป้อมปืนใหญ่ด้านในนะครับ พังลงไปก่อน เพราะว่าระเบิดครับจะเปิดกำแพงที่ป้อมปืนใหญ่ เราจะเปิดกำแพงด้านในนะครับ ก็รอแป๊บหนึ่ง โอเค ป้อมธนูพังลงไปแล้วนะครับ เราปล่อยระเบิดลงไปได้ ก็จะเปิดกำแพงได้อย่างที่แก้วต้องการครับ แล้วก็ปล่อยยักษ์เข้าไป หมดเลยนะครับ ปล่อยพ่อมดลงไปหมดเลย แล้วก็เราใช้สายฟ้านะครับ ลงไปที่ป้อมธนู แล้วก็ป้อม มอต้าเลยนะครับ โอเค ทุกอย่างจะเข้าไปกันครับ เรามีธนูสี่ตัวนะครับ ไว้ save นะครับ ลงตอนท้าย พอมดเข้าไปนะครับ ก็เสี่ยงเหมือนกันนะ ที่ป้อมมอต้าครับจะยิงมาหมดเลย ยักษ์เข้าไปแล้วนะครับ ซึ่งมอต้าครับระยะใกล้มันทำการโจมตีไม่ได้ แต่ว่าโชคดีนะครับที่ยักษ์ซัดไปก่อนครับทำให้เราไม่เจอป้อมที่โจมตีแบบกระจายแล้วนะครับทำให้ พ่อมดปลอดภัยนั่นเอง และพ่อมดสามารถที่จะโจมตีอย่างน่ากลัวได้เลยนะครับ ฉะนั้นแก้วปล่อยธนูลงไปด้านซ้าย แก้วดูด้านริมก่อนครับว่ามีสิ่งก่อสร้างอยู่หรือเปล่า โอเคไม่มีเนาะ เราปล่อยธนูลงไปนะครับด้านซ้ายด้านขวา และพ่อมดสามารถที่จะโจมตีข้ามกำแพงได้นะครับ ก็จะซัดเข้าไปนะครับ แล้วเราก็ได้สามดาวนะครับจากการโจมตีบ้านหลังนี้กันครับ แต่ว่าบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านที่ยังไงอะดูเหมือนว่าเขาจะอัปเกรดอาวุธบางส่วนครับ ก็เลยทำให้แก้วตีได้ง่ายขึ้นนั่นเอง โอเค คือถ้าเจอบ้านที่เป็นกำแพงเยอะๆนะครับ แก้วจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ มาเล่นยาก มาเล่นยากจริงนะครับ เดี๋ยวเราไปชมตาที่สองกันต่อเลย มาชมมาที่สองกันต่อนะครับ เจอบ้านหลังนี้นะครับ น่าสนใจ น่าสนใจดีนะครับ โดยเราจะเข้ายังไงดี การเข้านะครับเหมือนเดิมเลย เราจะต้องทำการโจมตีป้อมพ่อมดให้ได้ก่อนครับ ก็หาทำเลที่เราจะเข้าไปได้ไวที่สุดเลย แก้วมองว่าเราเข้าจากด้านบนลงมานะครับ ก็จะเป็นทางฝั่งป้อมปืนใหญ่นะครับ เข้าไปก็น่าจะดีนะครับ ฉะนั้นเราทำการปล่อยสายฟ้าไปก่อนครับ ที่ป้อมด้านใน ปล่อยให้โดนหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นป้อมมอร์ต้านะครับ ก็จะดีเยี่ยมเลย ป้อมมอร์ต้าครับยังไม่ตัน ก็เลยทำให้เราสามารถที่จะทำการใช้สายฟ้าโจมตีได้ จากนั้นครับให้เช็คฐานแคน ไม่มีฐานแคนครับ ก็จะเข้า แก้วจะทำการเข้านะครับ เดี๋ยวแก้วตัดทางด้านข้างก่อนเลย ปล่อยยักษ์ลงไปหนึ่งตัวครับ แล้วก็หนึ่งตัวตรงนี้ แก้วจะใช้ระเบิดลงไปหนึ่งตัวก่อนครับ เพื่อที่จะเช็คกับดักครับ ว่ามีสปริงไหม มีระเบิดหรือเปล่าครับ แล้วก็ปล่อยระเบิดลงไปนะครับ จากนั้นแล้วปล่อยยักษ์เข้าไปหมดเลยนะครับ เพื่อที่จะเข้าไป แล้วก็ทำการใช้พ่อมดลงไป บางส่วนครับ แล้วก็จะเข้าไปกัน ยักษ์จะเดินมาด้านล่างครับ แล้วก็มาที่ป้อมพ่อมดอย่างที่เราต้องการ ป้อมพ่อมดเนี่ยมันโจมตีแบบกระจายนะครับทำให้ถ้าว่าป้อมพ่อมดอยู่ในกำแพง แล้วเราไม่สามารถที่จะโจมตีได้นะครับ แน่นอนครับว่าอาวุธ อย่างเช่นป้อมพ่อมดเนี่ยมันสามารถที่จะโจมตียักษ์ของเรานะครับให้ตายเป็นฝูงได้เลย ฉะนั้นนะครับต้องวางแผนให้ดีนะครับว่าจะเข้ายังไง แก้วก็มองว่ามันเป็นอาวุธหลักๆเลยนะครับที่เราจะต้องโจมตี ก็ให้ใช้สายฟ้าครับไปที่ป้อมพ่อมดจะได้ ลดเลือดลงไปนั่นเอง โอเค ดูเหมือนว่าอาวุธที่อยู่ด้านในกำแพงครับ แต่ว่าด้านนอกครับมันไม่มีอะไรกันนะครับทำให้พ่อมดที่อยู่ด้านนอกครับสามารถที่จะยิงข้ามกำแพงเข้าไปด้านในได้นั่นเอง นี่ก็เป็นวิธีโจมตีนะครับที่แก้วนำมาฝากกันครับ คือบางบ้านนะครับมันจัดมาหลากหลาย ยังไงคุณผู้ชมลองลองลองวิธีใหม่ๆก็ได้นะครับ พอเล่นแล้วนะครับแล้วเออแบบนี้ถ้าเราปล่อยพ่อมดไปด้านขวา ปล่อยพ่อมดไปด้านในอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นยังไงครับ ลองดูเพื่อนผู้ชมจะเจออะไรที่มัน work ก็ก็น่าจะเป็นไปได้นะครับ อันนี้คือคำแนะนำของแก้วนะครับ อยากให้ผู้ชมได้ลองเล่นกัน ดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับจะเป็นป้อมกระต๊อบที่สร้างด้านซ้ายนะครับที่พังลงไป และทำให้แก้วนะครับได้มาสามดาว โอเคเดี๋ยวเรานะครับไปชมไม้สุดท้ายกันต่อเลย มาชมไม้ที่สามกันต่อครับเจอบ้านนี้นะครับเป็นบ้านที่น่าสนใจ และแก้วมองว่าป้อมปืนคกครับเราอาจจะโจมตีได้ เดี๋ยวเราจะเข้ากันครับ โดยแน่นอนครับว่าแก้วจะเข้าที่ป้อมพ่อมด และก็ป้อมปืนคกนั่นเอง ก็ให้ทำการใช้สายฟ้าครับลงไป ก็จะโจมตีได้นะครับ และป้อมปืนคกก็พังลงไปนะครับ ฉะนั้นครับเราจะเข้าแก้วจะเหลือยักษ์ไว้สามตัวนะครับสามตัว เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับว่าแก้วจะเล่นยังไง แต่ก่อนอื่นเลยเช็คถังแคนก่อนครับว่ามีถังแคนไหมโอเคไม่มีครับ เราเข้ากันครับปล่อยยักษ์ไปก่อน แล้วปล่อยระเบิดลงไปนะครับ ตรงนี้เลย ก็จะเปิดกำแพงครับ แล้วยักษ์จะเข้าไป เหลือไว้สามตัวนะครับ โอเค แล้วปล่อยป้อ เอ่อ พ่อมดลงไปนะครับ ด้านบน เพื่อที่จะโจมตีครับ โอเค ยักษ์เข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราปล่อยยักษ์ลงไปนะครับ ด้านซ้ายตรงกลางด้านขวา แล้วปล่อยพ่อมดลงไปนะครับ เพื่อที่จะโจมตีกับป้อมที่อยู่ด้านในนั่นเอง เราใช้ระเบิดลงไปนะครับ เพื่อที่จะเปิดกำแพง พ่อมดโจมตีเข้าไปสิ โอเค ยักษ์จะเข้าไปนะครับ แล้วพ่อมดที่มีนะครับ ก็โจมตีไปอย่างที่เราหวังไว้นะครับ ก็คืออาวุธที่อยู่ด้านนอกครับ เราสามารถที่จะให้พ่อมดโจมตีเข้าไปได้นั่นเอง นี่ก็คือการจัดบ้านมาเนาะ ยักษ์เหลือเยอะเยอะเลยนะครับ แล้วป้อมที่โจมตีแบบกระจายก็ไม่มีแล้วนะครับ ทำให้เราสามารถที่จะเก็บสามดาวได้นะครับ ยังไงก็ฝากคุณผู้ชมครับ ไปลองเล่นดูนะครับ ลองเล่นหลายๆแบบครับ ก็จะช่วยคุณผู้ชมสามารถที่จะเล่นได้ดียิ่งขึ้น และแก้วก็จะหาสูตรปล้นมาชมกันอีกครับ ตอนนี้เราทำบ้านสี่พันห้าแล้วนะครับ เหลือ หกถึงสิบสี่ ครับ ที่เราจะมาทำกันต่อ ก็ฝากคุณผู้ชมรับชมกันด้วยเนาะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้แก้วด้วยนะครับ แล้วแก้วเองก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเลยนะครับ สามารถที่จะอัปเกรดบ้านครับ กลายเป็นบ้านสูงๆไวๆเลย โอเค เหลือเป็นกระต๊อบช่างก่อสร้างนะครับ ด้านซ้ายมือ ด้านขวามือ แก้วสับสนทิศทางหมดแล้วนะครับ ก็ได้ไปสามดาว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ถ้าหากคุณผู้ชมดูคลิปนี้แล้วชอบนะครับ ก็สามารถที่จะสนับสนุนแก้วได้ง่ายๆนะครับ เพียงเข้าไปในร้านค้าครับ แล้วก็กดปุ่มตัว C ด้านขวามือบนครับ จากนั้นมันจะมี pop-up เด้งขึ้นมาครับ ให้คุณผู้ชมกรอกแก้วก้านครับ K L A W K L A แก้วก้า จากนั้นกดปุ่มส่งรหัสครับ รหัสนี้ทำงานอย่างไร เวลาที่คุณผู้ชมนะครับ ใช้โค้ดแก้วก้านครับ แล้วทำการเติมแพ็กเกจต่างๆในร้านค้าครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อเสนอที่มาขาย หรือว่าเป็นฉากเป็น skin ครับ เป็นเพชร แก้วก็จะได้รับส่วนแบ่งเล็กๆนะครับ ซึ่งแก้วจะนำเงินที่ได้มาพัฒนาช่องดีขึ้นไป แล้วก็จะนำมาแจกครับ อย่างเช่น แจก skin แจกฉากครับ แจกแบบบ้าน ก็ขอขอบคุณทุกท่านเลยครับ ที่สนับสนุนแก้วมาตลอด ขอบคุณจากใจจริง